กินข้าวเหรอ
อืม
ทำไมไม่กลืนไม่พูด
No Hello เป็นอะไร
กินข้าวไปด้วยลูกเผื่อรถมานางกินข้าวจะไปโรงเรียนค่ะทุกคน ป๊าดวันนี้กินข้าวเยอะ ข้าวนั้นซองหนึ่งไหมกินหมดเลย เขาเรียกข้าวอะไรลูกอาหารเสริม เขาเรียกอาหารเสริม น้องนะน้องอาบน้ำยังถามน้องยัง น้องอาบน้ำยัง
น้องไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
น้องปิดแล้ว
เอ้าเหรอปิดแล้วเหรอ
อะไรนะแม่
ไปอยู่น้องไปอยู่
เอ้า ไหนแม่บอกว่าปิดตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้แหละไปวันสุดท้ายไปเอาการบ้าน
อ๋อเดี๋ยวการบ้าน
ปาดขวดคักขวดแน่แต่เอ๊แสดงว่าแซ่บได้ดิจุเทียนเนี่ยเขานั่นบ่กินเพราะสองซ้อน พรุ่งนี้กินไอหมูไหมล่ะกินทอดหมูไหม ทอดหมูไหม เดี๋ยวตอนเช้าทอดหมูให้ จะกินหรือว่าจะกินอันนี้เลือกเอา
เปลี่ยนเมนูบ้าง
เออใช่ ไม่กินทอดไข่ดาวเขาบอก กินจนหมดจะไปโรงเรียนนางจะไปโรงเรียน คุยกับน้องก่อน
น้ำ แม่น้องอาบน้ำเหรอ น้อง
ตาเออุ้ยกลางร่มไปไหนลูก มานี่มานี่ บาดเอามาถ่ายคนหนึ่งอ่ะ อันนี้ถ่ายรูป เออมันเปียกนะฝนตกเมื่อคืนนี้ เออฝนตกทั้งวัน ป๊าดตัวเล็กมันเดินเที่ยวแต่เช้าแต่ลูกหื ป๊าดเที่ยวแต่เช้าจังเลยคุณอ่ะ
姐姐跟弟弟玩，过来帮弟弟弄一下。
เออป๊า ดเนี่ยนะ ใครอุ้มก็ไม่ร้องเนี่ยใครอุ้มก็ไม่ร้องเนี่ย
ไม่หนาวเหรอ
ใครอุ้มก็ไม่ร้อง
หนาวไหม
นะใครอุ้มก็ไม่ร้องเนี่ย
到到下弟弟
ป๊าดอะเต้นี่ไหม
กางร่มให้น้องมา
เออ โอ้โอ้มันโดนนะเออกางร่มให้น้อง เออ
จับไหมจับไหม
นั่นเห็นไหม
จับไหมเอาไหมเอาไหมน้องงงง
นึกว่ารถเมื่อกี้นึกว่ารถมา
เขาเหมือนเดี๋ยวนี้เขามาประมาณเจ็ดโมง
เนาะ
ค่ะวันนี้วันศุกร์ใส่ชุดไทยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาแล้ว
โอ้นั่นเด้ไปรับไอ้น้องเฟิร์สเนี่ย
ใน车来了这里
เออ
ไปไหนมานี่
เออกลับบ้านไปดูไม่รถอยู่ทางนี้ลูกรถประตูอยู่ทางนี้
在这边这边
มาทางนี้
车出去车这边过这边来
มาเร็ว ไปรอรถประสันไปดู ไปดูรถ อ๋อเขานู่นนู่นเขาแวะซอยนั้นอีกอยู่ลูกเขาแวะซอยนู่น
哎，车车车，上路，没来没来。
ได้ คนคนคนน้อยได้ได้ภาษาไทยนิดหน่อยไหมได้ไหม
พูดตามพี่แหละ
ใช่ไหมก็เริ่มพูดตามใช่ไหม
พี่พูดอะไรก็พูดตาม
เอาเหรอเอ๊ะเขาน่ารักเออเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าพูดพาพูดพูดบ่อยๆเขาจะได้ใช่ไหมเออเขาจะได้เขาจะได้เร็วขึ้นเขาจะได้รู้ภาษาไทยด้วย
ถ้าพี่กลับมาพูดภาษาอังกฤษก็พูดตามพูดถ้าพูดภาษาไทยก็พูดตาม
เออ ใช่ไหม อ๋ออืมอืมอืมมาลูกมา มาทางนี้เร็วรอรถทางนี้เร็ว
车车过来，
รอรถทางนี้เร็ว
快点，车车来了。
เดี๋ยวเรียกพี่เนก่อน เนน้องเนลงมาก่อนลูกรถกำลังมาแล้วไปเฮ้ยแต่ดีนะเขาไม่ร้องแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยร้องแล้วทุกทุกครั้งเขาจะร้องไห้
ถ้าพักผ่อนไม่พอก็จะร้อง
ไอ้คนสวยใช่ไหมอ๋อเขาแบบคล้ายๆขี้เกียจตื่นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ไอ้คนสวย คนสวยแหมน่ารักอ่ะน่ารักเขาน่ารักจ้าหนูปิดแล้วเหรอนู่นรถกำลังมาไม่ใช่เหรอรถรถใช่ใช่รถคันนี้ไหม
ใช่มาแล้ว
อ่า
ไม่ต้องใส่ชุดไทยเหรอ
ฮะ
น้องแม่ไม่ต้องใส่ชุดไทยแล้ววันนี้
วันนี้เขาให้ทำอะไรไม่รู้ให้ใส่สองวันแล้วอ่ะเนี่ย
อ๋อใส่สองวันแล้ว
มันมีชุดเดียวเมื่อคืนนี้ต้องรีบซัก
เรียนพละ
อ๋อ
<laughs> ไหนไหนไหนยายถือหน่อยใส่ชุดพละสองวันแล้ว <laughs> บอกเขา
น่าจะมีงานอะไร
ก็วันนี้เรียนพละ
หนูดูอีกนะลูกถามครูอีกว่ามีชุดชุดไหนเสื้อเล็กตัวเล็กๆไหมมันนี่ตัวใหญ่มากตอนนั้นเสื้อมันหมดไงมัน
ค่ะ
เขาเขาเสื้อหมดแล้วมันไม่ได้ชุดเดียวตอนนั้นมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วเดี๋ยวให้รถไปเลี้ยวก่อนลูกรถมาแล
ตอนที่เขาป้ระกาศขายต้องรีบไปไม่งั้นเดี๋ยวหมดไซส์
ว เนาะใช่ใช่เนี่ยเขาเขาไปช้าไงไปช้าก็เลยได้ตัวใหญ่เลย
ค่ะ ชุดนักเรียนยังมีอีกชุดหนึ่งเทอมหนึ่งแล้วยังไม่ได้เลยที่สั่งมา
เนอะ เออเฮ้
过来
ยมาแม่ลูกมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
门在这里。
เออทางนี้
ยาย
สวัสดีค่ะลูกป้ายายเปิดประตูให้โอ้มีคนเปิดให้เก่งมากลูกเก่งมากป้าสวยจัง วันนี้ชุดไทยพี่เนก็ยังใส่ชุดพละอยู่ป้าดไปไหนล่ะเขาไปไหนแล้วล่ะ อ่าอ่าจัดจัดดีๆไปไหนอ่ะมาลูกมามามาขึ้นรถ ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ คนจีนนะคะทุกคน เขานะ นี่เก่งจังเลยป้าดเก่งเก่ง
กระเป๋าลืม
เออเขาเก่งเขาเก่งนะเนี่ยเขาเริ่มเก่งแล้วนานเห็นไหม เออเขาเริ่มเก่งแล้ว จะไปโรงเรียนนะคะรถโรงเรียนรถรับโรงเรียน โอ้นักเรียนน่ารักเอออย่างนั้นสิลูกไปไปไปโชคดีโชคดี ไม่ไปเหรอตาเล็กไปไหมตาเล็กไปกับพี่เขาไหมลูกไปไหม
คุณยายไม่ไป
เอ้ยน่ารักอะเขาเข้ากล้องเขาสวยเขาน่ารักมาก เอ้ยนี่นะโอ้ย
บ๊ายบายกับคุณยาย
bye bye กัน bye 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 เอาไปแล้วเหรอ <laughs> อันนี้ไม่ทันรถสักที
อ๋อ
<laughs> น้องภู มีรถมาริวิทรับส่งอยู่แต่เขาไม่ทันรถสักทีเขาตื่น
แต่แต่เหมือนของรถของมาริวิทมาแต่เช้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะมาเช้ากว่าอืมเขาจะมาเช้ากว่ากว่าพวกเราอีก
หกโมงกว่า ก็เหมือนไกลกว่าละ
<laughs> เออใช่ bye bye
บ๊ายบายกับคุณยาย
bye กัน เอาอันพ่อพ่อไปไหน
ไปทำงานแล้ว
พ่อ ใช่ไหมเออไปทุกวัน คุณค่ะไป ดูดอกแค ดอกแคสวยนะทุกคนเนาะเป็นดอกอีกแล้ว เป็นดอกอีกแล้วน้องเนเน่ก็ไปเรียนแล้ว อ่า นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านประภัสสรนะคะไปแล้วน้องไปแล้วนุ่น ไปแล้วเข้าบ้านเขาแล้วอยู่คนละคนละซอยถัดไปอีกนี่อยู่คนละซอย อยู่หลังบ้านเขาอยู่ข้างบ้าน แค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย